อยากหยุดเวลาเอาไว้แค่นี้ มีเราสองคนเท่านั้น เพราะฉันนั้นไม่อยากให้เธอจากไป หมดใจทั้งดวงของฉัน นั้นรักแต่เธอหมดใจ ตั้งแต่นาทีนี้เป็นต้นไป เวลาหยุดลงเหลือเพียงเราสองคน หนทางข้างหน้ามีเธอร่วมทาง อะไรมาขวางจะฝ่าฟันไป อุปสรรคขวากน้ำดังพายุร้าย ฉันจะอยู่ข้างกาย กับเธอไม่ทอดทิ้งกัน สัญญารักนี้เป็นรักเดียว และมีได้เพียงกับเธอ ตลอดไปในใจของฉันเสมอ จริงใจมั่นคงไม่แปรผัน วันเวลาจะผ่านไปนานเท่าไร จะมีแค่เราซึ่งกันและกัน ตลอดชีวิตฉัน จะรักเธอคนเดียวเท่านั้น และจะไม่มีวันทำให้เธอเสียใจ หรือมีน้ำตา ฟ้ายังมีดาว ภูเขามีต้นไม้ ทะเลยังมีคลื่นหาดทราย ฉันก็ขอมีเธอข้างกาย อยู่อย่างนี้ไปจนชั่วนิดนิรันดร์ที่ใดมีเธอที่นั่นต้องมีฉัน อยู่เคียงข้างกันไปจนฟ้าดินสลาย จะไม่จากกันจนถึงวันตาย ถึงนาทีสุดท้าย หมดลมหายใจก็จะอยู่ใกล้กันกับเธอ ให้ขอบฟ้าเป็นเส้นชัย ให้ใจเธอคือรางวัล ฉันก็พร้อมยอมฝ่าฟัน จะไปถึงยังจุดหมาย ก็ขอเธอจงรออยู่ตรงนั้น รอวันที่ฉันก้าวไป ให้ถึงฝันผ่านเส้นชัย เอารักในใจไปแลกใจเธอ เวลาทุกวินาที มีค่ากับฉันเสมอ ที่ได้รักกันกับเธอ และอยู่ใกล้เธออย่างนี้ จะมีแค่เราเท่านั้นสองคน แม้จะสุขทุกข์เป็นตายร้ายดี ก็จะมีฉันคนนี้ ไม่มีวันทอดทิ้งเธอไป ชั่วชีวิตนี้ฉันจะมีแค่เธอ หมดใจดวงนี้ก็จะรักแต่เธอ จะเป็นอย่างนี้ตลอดไปเสมอ แม้เวลาจะผ่านไปนานสักเท่าไร ไม่มีวันฉันจะจากเธอไป และฉันจะไม่รักใครในหัวใจ ฉันจะรักแต่เธอเพียงผู้เดียว